สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำเป็นและคำตายนะคะ ครูโจมีสาระดีๆ มาให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ดูหลายๆ รอบนะคะ ไปเลยค่ะ
คำเป็นคำตาย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกับคำเป็นและคำตายกันนะครับ เริ่มจากคำเป็นกันก่อนดีกว่าครับ คำเป็น คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา หรือเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กม เกย เกิว เช่นคำว่า ร้องไห้ คำว่าร้องไห้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองคำ คือคำว่า ร้อง กับคำว่า ไห้ คำว่าร้องเป็นคำมาตราแม่กง ส่วนคำว่าไห้เป็นคำมาตราแม่กอกา คำต่อไปคำว่า ข้าวต้ม คำว่าข้าวต้ม แบ่งได้เป็นสองคำ คือคำว่า ข้าว กับคำว่า ต้ม คำว่าข้าว เป็นคำมาตราแม่เกิว ส่วนคำว่าต้ม เป็นคำมาตราแม่กม คำต่อไปคำว่า ใบเตยครับ คำว่าใบเตย แบ่งออกได้เป็นสองคำ คือคำว่า ใบ กับคำว่าเตย คำว่าใบ เป็นคำมาตราแม่กอกา ส่วนคำว่าเตย เป็นคำมาตราแม่เกย คำต่อไปคำว่าน้องสาว คำว่าน้องสาว แบ่งออกได้เป็นสองคำ คือคำว่าน้องกับคำว่าสาว คำว่าน้องเป็นคำในมาตราแม่กง ส่วนคำว่าสาว เป็นคำมาตราแม่เกิว และคำสุดท้ายคำว่าพี่ชาย คำว่าพี่ชายแบ่งออกได้เป็นสองคำคือคำว่าพี่กับคำว่าชายคำว่าพี่เป็นคำในมาตราแม่กอกาส่วนคำว่าชายเป็นคำมาตราแม่เกย ต่อไปเรามาดูคำตายกันบ้างนะครับ คำตายคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกาหรือคำที่มีตัวสะกดในแม่กก กด กบ เช่นคำว่า กระดาษ คำว่ากระดาษสามารถแบ่งออกได้เป็นสองคำคือคำว่ากระกับคำว่าดาษ คำว่ากระเป็นคำมาตราแม่กอกาเสียงสั้นส่วนคำว่าดาษเป็นคำมาตราแม่กด คำต่อไปคำว่ากระรอก คำว่ากระรอกแบ่งออกได้เป็นสองคำคือคำว่ากระกับคำว่ารอก คำว่ากระเป็นคำมาตราแม่กอกาส่วนคำว่ารอกเป็นคำมาตราแม่กก คำต่อไปคือรูปภาพ คำว่ารูปภาพแบ่งได้เป็นสองคำคือคำว่ารูปกับคำว่าภาพ ซึ่งทั้งสองคำนี้เป็นคำในมาตราแม่กบครับ คำต่อไปคำว่าชนะเลิศ คำว่าชนะเลิศแบ่งออกได้เป็นสองคำคือคำว่าชนะกับคำว่าเลิศ คำว่าชนะเป็นคำมาตราแม่กอกาส่วนคำว่าเลิศเป็นคำมาตราแม่กด และคำสุดท้ายคำว่าอาบแดด คำว่าอาบแดดแบ่งออกได้เป็นสองคำ คือคำว่าอาบกับคำว่าแดด คำว่าอาบเป็นคำมาตราแม่กบ ส่วนคำว่าแดดเป็นคำมาตราแม่กด รู้จักคำเป็นคำตายแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนคำเป็นคำตายกันนะครับ คำเป็น คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในแม่กอกา หรือเป็นคำที่มีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กง กล กม เกย เกว เช่นคำว่า ร้องไห้ ข้าวต้ม ใบเตย น้องสาว และพี่ชาย คำตาย คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา หรือคำที่มีตัวสะกดในแม่กก กด กบ เช่นคำว่า กระดาษ ไส้กรอก รูปภาพ ชนะเลิศ และอาบแดด
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
จงเลือกว่าคำต่อไปนี้เป็นคำเป็นหรือคำตาย กระรอกเป็นคำตาย เพราะกระเป็นคำในมาตราแม่กอกา รอกเป็นคำในมาตราแม่กก ร้องไห้เป็นคำเป็น เพราะร้องเป็นคำในมาตราแม่กง ไห้เป็นคำในมาตราแม่กอกา รูปภาพเป็นคำตาย เพราะรูปและภาพเป็นคำในมาตราแม่กบ ใบเตยเป็นคำเป็น เพราะใบเป็นคำในมาตราแม่กอกา เตยเป็นคำในมาตราแม่เกย อาบแดด เป็นคำตาย เพราะอาบเป็นคำในมาตราแม่กบ แดดเป็นคำในมาตราแม่กด เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับ กระรอกเป็นคำตาย เพราะกระเป็นคำสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา รอกเป็นคำในมาตราแม่กก ร้องไห้เป็นคำเป็น เพราะร้องเป็นคำในมาตราแม่กง ให้เป็นคำผสมด้วยสระไอในมาตราแม่กอกา รูปภาพเป็นคำตาย เพราะรูปและภาพเป็นคำในมาตราแม่กบ ใบเตยเป็นคำเป็น เพราะใบเป็นคำผสมด้วยสระไอในมาตราแม่กอกา เตยเป็นคำในมาตราแม่เกย อาบแดดเป็นคำตาย เพราะอาบเป็นคำในมาตราแม่กบ แดดเป็นคำในมาตราแม่กด สนุกกันไหมครับน้องๆ ไว้มาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ